สวัสดีครับวันนี้มาแกะกล่องกันนะครับ สั่งมานะครับเพิ่งมาส่งเมื่อสักครู่นี้เองครับ iPhone 13 Pro นะครับอันนี้คือกล่องของเขาครับมาแค่นี้ครับพลาสติกไม่มีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูกล่องกันก่อนโอ้แบบ นี่คือโทรศัพท์ 3-4 หมื่นใช่ไหม <laughs> อ่ะเวลาแกะครับคือเขาจะผนึกนะครับผนึกตรงนี้ครับผนึกไว้ <laughs> ผนึกมารไว้ตรงนี้ครับเราก็แกะออกไปครับเดี๋ยวผมแกะนะครับ แกะศูนย์ก็บอกว่าเวลาแกะดูก็ให้เช็คพวก ซีรีส์ให้มันตรงกันนะครับอ่ะผมก็แกะเลยแล้วกันครับแกะกันสดๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ อ่ะ แกะยังไงวะ อ๋อตรงนี้ <laughs> อ๋อแกะง่ายๆดีกว่าผมก็คิดเยอะไปเนี่ยแกะแค่นี้เหรอเนี่ยปะโถนะครับแกะฝั่งนี้ด้วยนะครับแกะฝั่งนี้ด้วย ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะปกติอ่ะจะไม่ได้สั่งออนไลน์มาแบบนี้ครับ อันนี้สั่งกับน้องเซลล์นะครับอ่ะ แกะเสร็จแล้วครับคุณก็สามารถที่จะ แงะมันออกมาได้เลยครับแค่นั้นเองครับปุ๊บ อ่ะ โอ้โห เหมือนกันเดะเลยอ่ะ นะครับเหมือนกันเดะเลยครับสี ค่อนข้างตรงนะครับอ่ะเอาออกมานะครับก็จะมีโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์นะครับ สีเพื่อนๆดูเองแล้วกันนะมันก็ตรงกับกล่องนั่นแหละครับมันก็จะเป็นสีอ่อนนะครับถ้าเทียบกับของเก่า <laughs> อันนี้13 Pro ตัวเก่านะครับสีคนละเรื่องครับแล้วก็ไอตัวกล้องนี่แม่งใหญ่ บัเดอะบัเดอะบัเต๋อเลยครับดูครับโอ้โหใหญ่กว่ากันเยอะเลยปะกล้องอะนะ โอ้มันต้องถ่ายดีแน่ๆเลยครับอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูปุ่มดูอะไรก่อนเทียบมันก่อนมันมีอะไร เหมือนกันไม่เหมือนกัน มันก็เหมือนกันหมดอะเนาะปุ่มด้านข้างอะเหมือนกันอะ แต่ว่าเรียงไม่เหมือนกันอะตำแหน่งเรียงไม่เหมือนกัน นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ลำโพง นะครับ อ่ะ มันก็คล้ายๆกันบ่ คล้ายๆกันเนาะ อ่ะไม่เป็นไร ตามนี้ครับทีนี้แกะเลยครับ แกะเลยแกะเลย โอ้โหเสียงเป็นไงเสียง อันนี้ยังไม่ได้ใส่ซิมเลยนะเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะครับอันนี้แกะกันให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงครับแล้วเทียบกับอันเก่ามันเป็นยังไงนะครับก็คือ แค่ว่ากล้องมันใหญ่กว่ากันครับเนี่ยไอตัวเลนส์เนี่ยอันเบลเลอร์เลยครับดูดิ ใหญ่กว่ากันนะครับ <laughs> ผู้ใหญ่กว่ากันเยอะเลยอะนะครับแล้วก็ ตำแหน่งของปุ่มนะครับอาจจะขยับนิดขยับหน่อยเห็นไหม ขยับนิดขยับหน่อยครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่ครับ ขนาดเท่ากันนะผมสั่งตัวโปรมันจะ 6.1 นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับอ๋อไอ้ส่วนไอ้ตัว ใส่ซิมก็จะตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับ แค่นั้นเองครับแต่ว่าสีสวยครับสีสวยสีสวยเลยนะครับ สีสวยนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับแกะกล่องเดี๋ยวคลิปหน้ามาว่ากันต่อนะครับเรื่องกล้องนะครับเดี๋ยวขอไปใส่ซิมก่อนนะครับจ้าตามนี้จ้า โอ้ยลืม มันมีอะไรอีกลืมแกะกล่องก็ต้องดูอื่นด้วยนะครับมีแค่นี้ครับ มีแค่นี้ครับ สติกเกอร์ครับเข็มจิ้มซิมนะครับ สติกเกอร์เข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็ นี่ครับสายชาร์จครับ กันโลกร้อนครับอะแดปเตอร์ไปซื้อเองครับ จบ แค่นี้จ้ะ สวยสวยสวย เดี๋ยวมีรีวิวอีกครับ iPhone นี่ซื้อมาต้องรีวิวให้คุ้มนะครับโอเคครับ ตามนี้นะจ๊ะ สวยจังเลย